นี่คือ 10 ฟีเจอร์ของ Microsoft Power Automate Desktop ครับ โอเค ฟีเจอร์ที่ 1 นะครับ เราสามารถใช้มันในการ Control Microsoft Excel ครับ เปิดปิดสั่งการใส่สูตรข้อมูลอะไรต่างๆ สามารถทำได้ครับ ข้อที่ 2 ครับ เขาสามารถทำการเอาข้อความนะครับจากรูปภาพออกมาได้ เขาเรียกว่าเป็นการ OCR ข้อ 3 ครับ สามารถทำการสกัดข้อความนะครับ เช่นลูกค้าส่งเมลมา เราอยากหยิบเบอร์โทรเขายอดขายเขาสินค้าข้อมูลอะไรก็ได้ครับ หยิบมาได้แบบอัตโนมัติเลยครับ ข้อที่ 4 เขาสามารถ control เรื่องของตัวเบราว์เซอร์ได้นะครับ เช่น เปิดโปรแกรม เปิดเว็บไซต์ที่ทุกคนต้องการ คีย์ข้อความ คีย์ข้อมูล 5 เขายังสามารถเปิดแอปพลิเคชัน control แอปพลิเคชันได้ด้วยดังนั้นงานซ้ำๆสบายมากเลยครับ ข้อ 6 ครับเขาสามารถส่ง shortcut key หลายครั้งคำสั่งเราเนี่ยอาจจะเป็น shortcut key นะครับ เราสามารถส่งให้กับเขาได้ ข้อ 7 ครับเขามีความสามารถเรื่องของ AI นะครับ สกัดข้อความนะครับจากใบเสร็จรับเงินที่แบบอะไรก็ไม่รู้นะครับ หยิบของมาได้นะครับ แล้วก็ 8 เขายัง control เรื่องของเอา Cloud มาเรียกใช้เขาได้ 9 ครับ เอาเขาไปเรียกใช้ workflow ที่อยู่บน Cloud ได้ แล้วก็ข้อ 10 ครับสำคัญมากเลยครับ ใครๆก็ใช้เขาได้ครับ เป็นคอนเซปต์ของ low code นะครับ ดังนั้นเขียนโค้ดน้อยมาก